สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ หลังจากที่เราได้เปิดตัวเชฟกระทะเหล็กอาหารจีนคนใหม่ของเราไปแล้วเชฟปีเตอร์ไลน์นะครับ อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยดุเดือดแน่นอนครับ เพราะว่าเราจะมีการแข่งขันการทำอาหารระหว่างเชฟกระทะเหล็กคนใหม่ของเราปีเตอร์ไลน์กับเชฟผู้ท้าชิงของเรา ซึ่งคนนี้เนี่ยต้องขอบอกเลยว่าประธานสรรหาของเราเนี่ยได้ไปสรรหามาโดยเฉพาะเพื่อมาประลองฝีมือกับเชฟกระทะเหล็กคนใหม่ของเรา ซึ่งคนนี้ต้องบอกได้เลยว่าเป็นระดับ world class หรือว่าระดับโลกเลยทีเดียวครับผม แต่ก่อนอื่นเรามาพบกับแขกรับเชิญของเราก่อนเลยครับ ท่านแรกครับ
สวัสดีครับผมพลากุ้งครับผมสวัสดีครับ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 
ท่านต่อไปครับ
สวัสดีครับผมพอสลันครับผม
ต่อเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ส้มทัศนีค่ะ
ท่านต่อไปครับ
อาจารย์อาจารย์จำนงครับ
นานๆจะให้อาจารย์ได้แนะนำตัวเองสักทีนะอ่าแล้วท่านสุดท้าย
เอาด้วยเลยครับ
เอาด้วยพี่
สวัสดีครับผมอิงครับ
คุณภาคกุ้งครับ เห็นบอกว่ามีเมนู signature dish
ผมมีของผมเนี่ยก็คือผมเนี่ยปกติก็กินอาหารหลายเออหลากหลายนะฮะแต่ที่ชื่นชอบเป็นพิเศษก็จะเป็นพวกอาหารอิตาลีนะฮะ
ครับ คุณส้มถึงกับ
ไม่เชื่อเหรอครับ ถ้าไม่เชื่อไปดูวัตถุดิบที่ห้องผมก็ได้นะฮะ
โอ้โหเข้าห้องเลยนี่ อ้าว
อย่างล่าสุด
มันเป็นยังไง
ทำพาสต้า
พาสต้า
ทำกินเองสาวๆที่ไปที่ห้องก็ทุกคนก็ติดใจหมดนะครับผม
อ๋อเหรอทุกคนทุกคนนี่กี่คนแล้วมีใครบ้างฮะ
ก็มีแม่ผมนะครับ มียายนะฮะพี่สาวนะครับนะฮะทุกคนติดใจหมดนะฮะ
ติดใจหมดนะครับ
ครับผม
แล้วเป็นไงครับพอชครับ มีโอกาสได้ทำอาหารบ้างไหม
ก็มีบ้างครับพอดีที่บ้านที่จันทบุรีนะครับ ก็มีร้านอาหารเล็ก ๆ อยู่
อ๋อครับ
ผมก็เป็นคนชอบทานอาหารอิตาเลียน ก็จะทำสปาเกตตี้ซอสหมูฮะก็พอได้ครับพอได้อยู่ครับทำกินเองครับผม
โอ้โห นั่นก็คือเป็นเมนูประจำตัว
ครับ
เออทำอะไรก็ดูดีไปหมดนะเขาพูดน้อยๆนะ
โอ้ กินเหมือนกันเลยแต่ทำไมแตกต่างอะไรกันขนาดนี้
เขาเรียกสองเขาเรียกสองสองมาตรฐานไง
อ๋อสองมาตรฐาน
เขาเรียกสองมาตรฐาน
ครับ
แล้วแล้วนอกเหนือนอกเหนือจากเอ่อจะเป็นสปาเกตตี้อะไรพวกนี้แล้วเนี่ยยังชอบอาหารอื่นไหมครับ
เอ่ออาหารไทยก็ส่วนมากจะเป็นเอ่อหมูกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยก็พอทำได้นะฮะ
เออนะ
ครับผม
เออเออเอาดิ
หมูกระเทียมมีอะไรแปลกครับ ตบมืออะไรกันหมูกระเทียม
แล้วเคยแบบว่ามีแบบว่าทำเมนูอะไรให้ที่บ้านทานเป็นพิเศษไหมฮะ
ที่บ้านทำพิเศษแล้วฮะ มันจะมีสเต็กครับผมแต่ว่าผมช่วยเอ่อให้คุณพ่อช่วยทำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะผมหมักหมูไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมนะครับ
หมักหมูไม่เป็นนะฮะ
ฮะหมักไม่เป็นฮะ
เอาไม่ปรบมือฮะหมักหมูไม่เป็น
โอเค
โอ้
อ่ะ คุณส้มนะครับ สาวสวยทำงาน
ค่ะ
working woman ทำกับข้าวบ้างไหมครับ
น้อยค่ะจริงๆคุณแม่จะเป็นคนทำอะค่ะอืม
ฉลาดที่สุดแล้วล่ะครับ ให้คนอื่นทำแล้วเรากินนะครับ
แต่ก็มีบ้างค่ะมีบ้างค่ะ
มีบ้างใช่ไหมครับ เคยลองทำอะไรบ้างครับ
ก็จะเป็นพวกง่ายๆอย่างข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะทำทานเอง
อืมครับ เอาล่ะนะครับก็ได้คุยกันไปพอหอมปากหอมคอแล้วนะครับ ตอนนี้มาถึงเรื่องซีเรียสกันดีกว่ากับเชฟที่วันนี้เรามีการไปสรรหามาอย่างซีเรียสเลยนะ
จริงครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
คือรับรองว่าฟังคุณสมบัติแล้วจะซีดปากเลยครับโอ้โห
ครับ
เพราะเป็นเชฟระดับโลกจริงรางวัลก็ได้ระดับโลกมาเจรไนไม่หมดเลยอ่ะ
แล้วก็เราเจาะจงมาเลยว่าเป็นเชฟอาหารจีนด้วย
ใช่ครับ
นะครับผมเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเชฟท่านนี้สักนิดหนึ่งดีกว่าครับ
ในยุทธภพที่เต็มไปด้วยยอดฝีมือ ต่างประชันกันด้วยกลิ่นอายของเครื่องเทศและเปลวไฟ ผสมผสานวัตถุดิบล้ำค่า เป็นอาหารแห่งจักรพรรดิแดนมังกรอันเลื่องลือ และเขาคนนี้มีนามว่า เชฟกอเอ็งจิว Executive Chinese Chef ชาวมาเลเซีย แห่งห้องอาหาร Summer Palace โรงแรม Intercontinental เขาคือสุดยอดเชฟ ผู้เป็นปราชญ์แห่งรสชาติระดับ World Class ที่พังงาดลวดลายแดนมังกรบนเวทีระดับโลก การันตีความเป็นสุดยอดเชฟระดับมหากาฬด้วยรางวัล Chinese Cuisine จาก World Culinary Contest และนี่แหละครับ เชฟก่อสุดยอดเชฟระดับเทพ แห่งศาสตร์รสชาติอาหารจีนที่จะมาขอวัดฝีมือกับเชฟกระทะเหล็กในวันนี้
I'm a world-class Chinese chef. Do you think you will win me easily?
โอ้โห เชิญเลยครับ เชฟคอเองอยู่กับพี่นิโน่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โน่ครับ Welcome to Iron Chef Thailand.
Welcome, welcome.
ก็ต้องขอแนะนำก่อนนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้คือหัวหน้าเชฟจาก
ครับ
Intercontinental นะครับ
ครับ
โคเอ็งยิวนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับวันนี้ผมจัดมาให้โดยเฉพาะอย่างที่คุณชาคริตบอก เพราะว่าเขาเป็นเชฟระดับ World Class
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเขาเคยผ่านการแข่งขันระดับโลกมาแล้ว World Culinary นะครับปี สองพันสี่ ที่กรุงไทเปประเทศไต้หวัน แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภท Chinese Cuisine มาด้วย นะครับแล้วก็ยังมีประกาศนียบัตรชั้นสูงนะครับได้รับรางวัลมากมายจากสมาคมเชฟประเทศมาเลเซียอีกด้วย
ครับ
ปัจจุบันเป็นเชฟใหญ่อยู่ที่ Intercontinental ครับ
โอ้โห เห็นโปรไฟล์ของเขาแล้วเนี่ยสุดยอดจริง ๆ นะครับผม แล้วสไตล์ของอาหารล่ะครับพี่โน่ครับ
Chinese Modern Style ครับ
ซึ่งก็เหมือนกับทางเชฟพีเตอร์ไลของเรานะครับผมซึ่งวันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเสือเจอสิงห์เลยนะครับ ผมต้องมาลุ้นกันที่ฝีมือและรสชาติจริงๆนะครับซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะได้รู้กันนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่โน่มากนะครับที่ไปพาเชฟมานะครับ
ยินดีครับ สู้ๆครับ
ครับ ผมเชื่อว่าทุกครั้งที่เวลาจะไปแข่งเนี่ยมันก็ต้องมีความตื่นเต้นใช่ไหมฮะอย่างครั้งนี้เนี่ยยิ่งเราไปเจาะจงให้เขามา มาเป็นคู่แข่งคนแรกของปีเตอร์ไลน์เนี่ย ทางเชฟคอนเนี่ยกลัวไหมว่าจะแพ้
少少肯定有啦，但係 <coughs> 我有信心啦。
ผมไม่กลัวในการพ่ายแพ้นะคะ แต่ว่าปีเตอร์ไลน์เนี่ยสิต้องพ่ายแพ้ค่ะ
โอ้โห เอา เขาเรียกว่าก็ว่ากันซึ่งๆเลยนะก็เอากันตรงๆแบบนี้เลยเอาละครับมาว่ากันถึงเรื่องคอนเซปต์ของ เมนูประจำตัวหรือว่า signature dish นี้กันดีกว่า
啊，今日我就喺用用喺中餐入邊最好嘅材料啦。
เขาได้คัดเลือกวัตถุดิบที่เป็นสุดยอดของอาหารจีนในการปรุงอาหาร Signature Dish ครั้งนี้นะคะ
ครับผมซึ่งก็น่าสนใจมากเราต้องมาดูกันนะครับว่าเป็นอะไรสุดยอดเลยนะของอาหารจีน เรามาดูกันว่าจะสุดยอดจริงๆหรือเปล่าเชิญวัตถุดิบเลยครับ มาแล้วครับ สุดยอดแห่งความเป็นวัตถุดิบของอาหารจีน และนี่ก็คือสุดยอดของวัตถุดิบที่เป็นอาหารจีนที่เขาบอกว่าจะมาทำเมนูนี้ให้เราได้ชิมกันนะครับ
ห้าวัตถุดิบจักรพรรดิอาหารจีนสุดยอดวัตถุดิบชั้นเลิศที่สืบทอดกันมาร่วมหลายพันปี ซึ่งเมื่อครั้งบรรพกาลวัตถุดิบชั้นเลิศนับร้อยพันทั่วยุทธภพจึงล้วนเทิดทูนสรรหาสู่องค์จักรพรรดิรังสรรค์เป็นเมนูชั้นเลิศที่ล้ำรสความอร่อยเหนืออื่นใดในโลกล่า ห้าวัตถุดิบจักรพรรดิอาหารจีนประกอบไปด้วยหูฉลามราชาแห่งอาหารจีนวัตถุดิบเลิศรสที่เชื่อกันว่าเป็นยาอายุวัฒนะเสริมสมรรถภาพระดับเทพเป็นอาหารที่ชนชาวจีนนิยมทานกันมายาวนานกว่า หนึ่งพัน ปี หอยเป๋าฮือราชินีแห่งอาหารจีนวัตถุดิบทางทะเลรสโอชะราคาแพงถือเป็นยาจีนชั้นยอดที่บำรุงตับและการทำงานของร่างกายปลิงทะเลวัตถุดิบเปลี่ยนโภชนาที่ให้โปรตีนคุณภาพเยี่ยมเสริมผสานพลังวัดและกล้ามเนื้อให้รวมเป็นหนึ่งกระเพาะปลาวัตถุดิบรสนุ่มลิ้นที่ได้จากถุงลมของปลาพันธุ์ดีสร้างความอบอุ่นรักษาสมดุลในช่วงหน้าหนาวและรังนกวัตถุดิบชั้นอ๋องราคาแพงที่ได้จากน้ำลายของนกนางแอ่นเป็นวัตถุดิบล้ำค่าที่ช่วยเพิ่มพลังวังชาทั้งยังช่วยฟอกปอดได้ดีอีกด้วยครับ
โอ้โห ห้าอย่างนี้คือเป็นสุดยอดของวัตถุดิบที่เป็นอาหารจีนใช่ไหมครับ
樣樣都咁貴。
ถูกต้องค่ะ ทุกอย่างแพงหมดค่ะ
แพงหมดครับ ชูกำลังหมดด้วยที่สำคัญ ชื่อเมนูนี้ให้ชื่อว่าอะไรครับ
首先就雲炆啊鮑參翅肚啦。
สำหรับเมนูแรกนะคะเขาจะทำน้ำสต๊อกไก่ล่าสมบัติแห่งท้องทะเลค่ะ
ครับ โอ้โห น้ำสต๊อกไก่ราดสมบัติแห่งท้องทะเล เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เห็นบอกว่าเมนูแรก แปลว่ามีมากกว่าหนึ่งเหรอครับ
ค่ะ เมนูที่สองนะคะ
ครับ
วิหกล่องไพค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นอาหารหวานนะคะ
ครับ อ๋อ ก็คือมีให้มีเสิร์ฟสองแบบ มีซุปร้อนอาหารคาวก่อนที่เป็นเสิร์ฟแบบร้อน แล้วก็จะตบด้วยของหวานที่เป็นเสิร์ฟแบบเย็นนะครับผมวันนี้คุ้มจริง ๆ มาแข่งกับเชฟปีเตอร์ไลน์ของเรานะครับ ผมมาด้วยฝีมือแล้วก็มาจัดให้เราเต็มๆจริงๆนะครับ
คราวนี้ละปีเตอร์ไลน์ผม
โอ้
<laughs> อาจจะกลายเป็นปีเตอร์
โอ้โห
WhatsApp
อ้าวนะครับ พร้อมไหมครับ
準備好未呢？
เริ่มเลยครับ
ค่ะเริ่มแรกนะคะ เขาจะเตรียมอาหารหวานค่ะ
สาลี่
ทำของหวานเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับ
อืม เพราะจะไปแช่ตู้เย็นไว้ไงครับ
ครับ
ใช่ไหม
ก็มีสาลี่นะฮะ นะครับ
เป๊ะเลย
แล้วอันนี้
นี่เป็นพุทราจีนแห้งนะครับ มีบ๊วยเค็มแล้วก็บ๊วยเค็มแล้วก็มีน้ำตาล
ใส่บ๊วยเค็มด้วยครับ
ใช่ไหมครับ
เมื่อกี้ถ้วยหนึ่งก็จะมีสาลี่อยู่นะครับผมนี่ในถ้วยนี้ก็จะเป็นรังนกนะครับผมไปล้างน้ำให้สะอาดเมื่อกี้นะครับแล้วก็ใส่พุทราจีนเข้าไปอีกหน่อยนะครับ
ใช่ครับ รังนกเนี่ยนะครับเขาเรียกคาเวียร์แห่งแห่งเอเชียเลยนะครับ
ใช่
หรือจะเป็นทองคำขาวก็ได้นะครับเพราะว่ามูลค่าของมันนั้นมีมูลค่าเท่าทองน้ำหนักมัน
ฮะ
นะครับนะครับ
ก็คือเมื่อกี้สองถ้วยนี้ที่ทำของหวานก็คือเสร็จแล้วก็คือเอาไปนึ่งโอเคใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับอันนี้
呢個用幾長時間嚟蒸呢？
大約愛三十分鐘到啦。
ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ
โอ้โหสามสิบนาทีต่อไปคราวนี้มาเป็นที่ของคาวแล้ว
เลยอะโอ้ยพอมาแล้ว
ก็คือเอาเป่าฮื้อมานะครับผม
โอ้
ถามหน่อยเลยครับเป่าฮื้อนี่เข้ามาเป็นชนิดไหนอะครับ
ครับ
เป็นเป่าฮื้อยุโรปนะคะ
ยุโรปนะครับ
เป่าฮื้อยุโรปอือหือ
ครับผม
คุณภาพก็ยิ่งหนักเข้าไปอีก
น้ำที่ต้มอยู่นี่คือน้ำอะไรครับเนี่ย
เป็นน้ำสต๊อกไก่ค่ะ
อ๋อน้ำสต๊อกไก่แบบเข้มข้นนะครับอาจารย์
ครับ
นั่นลงไปแล้วครับเป่าเฮ้อ
อ่า
นี่นะครับ
เป่าฮื้อลงไปในหม้อดินแล้วนะครับ
ชิ้นใหญ่มาก
นี่คืออะไรครับนี่เจ้านี่
กระเพาะปลาครับ
กระเพาะปลาใช่ไหมฮะ
กระเพาะปลาก็มีหลาย
หลายเกรดนะครับที่เป็นอันใหญ่ๆตาก
หลายหลายเกรด
อ่
แห้ง
อากง
า
เบิ่มเลย
อาม่าตายเนี่ยนะครับบางทียกมรดกให้หลานเนี่ยยกเป็นเป็นกระเพาะ
อ่า
กระเพาะปลา
ปลาแผ่นใหญ่ๆให้นะครับ
ใช่ครับ
ที่แบบตากเอาไว้อย่างเงี้ยนะพี่
เป็นล้านก็มีนะครับ
อ่า
ราคาเป็นล้านก็มีนะครับ
เนี่ย
อืม
และคนจีนค้นพบมาตั้งนานแล้วว่าปลิงทะเลนี่มีผลต่อต่อระบบกล้ามเนื้อของมนุษย์ปลิงเนี่ยนะครับมันจะมีสารตัวหนึ่งชื่อมิวมิวโคโปรตีน
ตอนนี้ โปรตีนใช่
นะครับก็จะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายค่อนข้างสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคนชราเนี่ยกินปลิงจะดีเพราะว่าไอโปรตีนตัวเนี้ยมันไปช่วยทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงครับ
นี่คือเท่ากับว่าเหมือนเอาลงไปลวกใช่ไหมอาจารย์ครับไปลวกนะครับผม
ไปลวกไปลวกครับ
เสร็จปุ๊บก็ลงไปนะครับ
ว้าว
ต่อไปมาแล้วครับของโปรดของหลายๆคนนะฮะหูฉลาม
ดูเชฟเขาไม่รีบอะไรเลยนะเขาแบบดูเขานิ่มๆ
ครับ ก็คือแต่ว่ายังเน้นเป็นใช้ยังเน้นก็คือเป็นเจ้าตัวน้ำสต๊อกไก่นี่เป็นหัวใจสำคัญนะครับ
ครับครับ
ใช่
โอ้โอ้โอ้
คราวนี้จากประสบการณ์ทั้งหมดที่ที่ได้เก็บเกี่ยวมานะครับสำหรับเชฟโคเนี่ยนะครับวันนี้จะเอา เทคนิคอะไรมาเอาชนะเชฟกระทะเหล็กของเราครับ
各各種嘅香啊個個原料係嘛嚟煮每一種啊每一種唔同嘅汁啦。
ค่ะอย่างที่เมื่อกี้พูดมานะคะเชฟเขาเป็นคนที่รอบรู้ในเรื่องวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงค่ะแล้วเขาก็จะใช้เครื่องปรุงประเภทต่างๆที่แตกต่างกันไปในการชูให้อาหารแต่ละอย่างนะคะมีรสชาติที่โดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ โอ้โหก็คือไปจากไปอยู่ที่ไหนมาไปทำที่ไหนมาก็เอาประสบการณ์ตรงนี้มาใช้หมดนะครับ สุดยอดจริงๆ สนุกแน่ๆอ๋อจากเมื่อกี้ที่ตุ๋นไว้นะครับกับไฟอ่อนๆที่พักไว้ตอนนี้ก็กลับเข้ามาลงในกระทะแล้วนะครับ
นี่ต้องทั้งรสทั้งกลิ่นทั้งรสทั้งกลิ่นครับ
เห็นท่าเขาดมแล้วแบบว่า
แบบผมแค่นี้น้ำลายสอแล้วนะครับเนี่ย
โอ้มาแล้วครับหูฉลามด้วยฮะลงไปทั้งโอ้โห เอาแล้วล่ะ <laughs> กินเถอะ อ่ะอันนี้น่าสนใจมากอันนี้รู้สึกจะเป็นแม่แป้งแป้งมันฮ่องกง
ใช่ครับ มันจะคงตัว แม้ว่าทั้งไอ้เย็นแล้ว หรือมันทำร้อนใหม่ความหนืดของน้ำซุปเนี่ยก็จะ
ก็จะอยู่แบบนั้นตอนที่อย่างที่ตอนมันร้อนกง
มันแบบนั้น ครับ
เท่านั้นเองมีขายครับ
อ่าครับ
ครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้เริ่มจัดจานแล้ว นี่คือเขาย่นล่นเวลามาให้เพราะเขาต้มน้ำสต๊อกมาก่อนแล้วนะครับผมแล้วเวลาจาก เจ็ดแปดชั่วโมงนะครับว้าว
สวยงามด้วยครับสวยงามโอ้
แล้วนี่น้ำก็ข้นออกมาโอ้ข้นข้นแบบ
ย โอ
นี่ไงนี่ไง
เนียนๆมากทรัฟเฟิลโอ
้
โ
้
ย
ย
อ้ยดูสิดูสีสิครับ
เอาละ ผมว่ามีลุ้นนะวันนี้เสร็จแล้วนะครับ สวยงามมากกลิ่นนี่ หอมมากๆนะครับผมว่าเดี๋ยวเราให้เชฟคอนะครับจัดใส่จานเพื่อมาให้ทุกคนได้ชิมกันสักครู่เดียวครับ
และนี่คือเมนูน้ำสต๊อกไก่ราดสมบัติแห่งท้องทะเลห้าวัตถุดิบล้ำค่าที่ปรุงสุกอย่างพิถีพิถันราดรสสุดล้ำด้วยน้ำซุปสูตรเฉพาะที่หอมหวานเสิร์ฟคู่กับผลลูกแพรในซุปรังนกและพุทราจีนเป็นสองเมนูล้ำรสที่เปี่ยมอรรถรสเหนือคำบรรยาย
เอาละครับ
ถามหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
จานนี้ ถ้าจะต้องอยู่ขึ้นโรงแรมเนี่ยจานนี้เท่าไหร่ครับ
差唔多成要十千蚊到啦，大約。
ราวหนึ่งหมื่นบาทนะคะ
หนึ่งหมื่นบาทวันนี้แหละ
ฮะ หนึ่งหมื่นบาทครับ
บุญปาก รังนกนี่แหละครับ
應該大約係三千至三千五度啦。
ราว สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาทค่ะ
สามพันถึงสามพันห้าร้อย อ่ะมา ได้เวลาชิมกันแล้วนะครับผมกับเมนูสุดยอดที่ทางเชฟโคนะครับทำให้เราวันนี้เชิญเลยครับรออยู่รอคำนี้แหละใช่ไหมฮะ
ครับ
มองอยู่
เป็นไงครับพี่กุ้งครับ
คือถ้าเป็นอารมณ์แบบเหมือนเราตอนเด็กๆนะฮะของอร่อยสมมติก๋วยเตี๋ยวงั้นต้องเหลือลูกชิ้นเป็นลูกสุดท้ายใช่ไหมฮะ
ฮะ
แล้วเพื่อนมันจะมาจิ้มไปแล้วไปกินอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าเป็นอันเนี้ยถ้าเพื่อนมาจิ้มอ่ะตบหัวคว่ำเลยนะฮะ มันพูดไม่มันพูดเป็นภาษามนุษย์ไม่ได้จริงว่ามันอร่อยขนาดไหนคุณผู้ชมเอ้ย แต่มันแบบ มันซอฟต์มันละมุนมันแบบชิมเข้าไปดอกแรกนะครับวิญญาณแทบจะออกจากร่างคุณผู้ชม
โอ้โห
ไม่รู้ใช้คำว่าอะไรอ่ะ พอเลยดีกว่าพอเลยดีกว่าผมไม่ไหวแล้ว
อ่ามาน้องพรว่าไงครับ
อร่อยมากอะฮะมันอร่อยมากจริงๆครับต้องบอกว่าสุดยอดมากเลยครับอืม
เอาละครับได้ชิมไปแล้วสำหรับทั้งสองจานนะครับผม สามท่านครับ คิดว่าเชฟโคเนี่ยจะสามารถเข้าไปเอาชนะเชฟกระทะเหล็กของเราได้หรือเปล่าครับ
ถ้าถามว่าจะเข้าไปชนะได้หรือเปล่านะฮะต้องบอกเลยว่าถ้าเชฟกระทะเหล็กของเรานี่ผ่านท่านนี้ไปได้นะฮะ ผมว่าทั้งโลกนี้ก็ไม่มีเชฟไหนมาสู้ได้แล้วครับผม
โอ้โห
นะฮะ
นี่คือเครดิตที่ให้มานะฮะจากคุณกุ้งนะครับท่านประธานครับ
ครับ
เป็นไงครับพี่อิงสองเมนูนี้
จะบอกว่าแค่น้ำซุปทั้งสองอย่างนี้นะครับ ก็อร่อยแล้ว
ครับผม
คือไม่ต้องกินตัวเนื้อเลย กินแค่น้ำซุปเนี่ยก็สุดยอดครับ
ก็อร่อยแล้วใช่
แล้วยิ่งเอาน้ำซุปมาตักกับอาหารอย่างชั้นเลิศต่างๆ ทุกอย่างเนี่ยกินทีละคำทีละคำเนี่ยมันเข้ากันดีหมดเลยนะครับ ผมว่านะครับคราวนี้เนี่ยมันเหมือนศึกชิงชิงแชมป์โลกเลยครับ
และคนที่น่าจะภูมิใจที่สุดก็น่าจะเป็นนี่ครับประธานโน่ครับ เป็นไงครับพี่โน่
พูดได้คำเดียวนะครับ บอกกับเชฟก็เลยเลยว่า very very wholesome
<laughs> อร่อยอร่อย
อร่อยมากๆ
ครับ
ผมไม่กลัวอะไรแล้ว ผมว่าความอร่อยนี่สู้กันได้ผมเชื่อมือนะครับในความอร่อย
ครับ
เพราะว่าทั้งจานคาวและจานหวานเนี่ยไปกันได้ด้วยดีเหลือเกิน และเป็นอะไรที่ต้อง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 ใช้ฝีมือจริง ๆ ในการทำโอเซ
ใช่ โอ้เจ๋งครับผม
โอเซ
ก็อย่างที่พี่โน่พูดเอาไว้นะครับว่าวันนี้เนี่ยนะฮะศึกการแข่งขันทำอาหารวันนี้ดุเด็ดเผ็ดมันแน่นอนนะครับผมต้องวัดกันที่ฝีมือล้วนๆสุดท้ายนะครับก่อนที่จะไปแข่งกับเชฟพีเตอร์ไล มีอะไรอยากจะฝากถึงเชฟพีเตอร์ไลไหมครับ
啊，雖然 Chef Peter 咧年紀比我啊大少少，係嘛，經驗比我多，但係我未必會輸俾佢。
ถึงแม้คุณจะมีประสบการณ์มากกว่า แต่ก็ไม่ได้แปลว่าคุณเก่งกว่า
โอ้โหเอา และอีกสักครู่เดียวนะครับเราก็จะรู้แล้วนะครับผมว่าวัตถุดิบหลักของวันนี้คืออะไรและเชฟโคจะสามารถเอาชนะเชฟกระทะเหล็กเชฟพีเตอร์ไลของเราได้หรือเปล่าสักครู่เดียวครับในเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ
Thank you, thank you, thank you.